สวัสดีครับบาคู่เดี่ยวพกพานะครับวันนี้ผมบินบาระยองนะครับจะพาทุกคนนะครับมาดู ผมนะครับฝึก planche นะครับกับ พวกเพื่อนๆน้องๆหรือพี่ๆ street workout นะครับผมจริงๆก็เป็นกลุ่มแก๊งที่ฝึกกันอยู่แบบออนไลน์วันนี้ได้มาร่วมแก๊งเจอกันแล้วนะครับ ก็พี่ชื่ออะไรครับผม
พี่หมัดครับผม
พี่ชื่ออะไรครับผม
พี่โก้ครับ
ก็ทั้งสองคนนี้ก็คุ้นๆในเพจผมอยู่แล้วนะครับ ก็เดี๋ยวยังไงวันนี้ผมจะมาสาธิตการฝึก full planche ให้ดู คือเราทั้ง3คนเนี่ยฝึกกับบาร์คู่เดียวเนี่ยฝึกท่า full planche มันสามารถฝึกร่วมกันได้ฝึกพร้อมๆกันได้นะครับใครที่ฝึกกับเพื่อนอยู่ลองเอาไปปรับใช้ดูเพราะพื้นฐานของแต่ละคนเนี่ยมันมีความแข็งแรงที่แตกต่างกันอยู่แล้วนะครับเดี๋ยววันนี้เราจะมาฝึก full planche ให้ดูคนละเซตนะครับว่าพื้นฐานการฝึกของแต่ละคนนะครับมันเป็นยังไงบ้างนะครับผมโอเคก็เดี๋ยวผมจะเริ่มฝึกก่อนเลยว่า full planche ของผมฝึกยังไงเพื่อนทั้งสองคนจะได้ฮึดด้วย สมมุติว่าเราฝึกกับเพื่อนอยู่นะครับผม โอเคเดี๋ยวมาดูฟอร์มเลย สมมุติว่าผมอันนี้เป็นตารางที่ผมฝึกแบบ สมมุติว่าผมฝึกเลยนะ ทั้งสองคนก็จะได้เห็นว่าถ้าเป็นฟอร์มแบบตอนที่ผมฝึกอยู่ ผมจะไปแบบไหน ก็คือผมจะฟอร์มหนักหรืออะไรเงี้ยผมจะมีเยอะอยู่แล้วใช่ไหมผมก็จะเน้นแบบเพิ่ม weight ด้วยกันอาจจะเปลี่ยนโยกท่าบ้าง dead บ้างอะไรบ้างแต่ไม่ได้เกร็งนานอย่างเดียวนะผมจะไม่ชอบฝึกแบบเกร็งนานอย่างเดียว เพราะว่าไม่รู้จะไปแข่งกับใครถ้าเกร็งนาน แล้วมันไม่ได้พัฒนาท่าด้วย ผมก็จะเน้นพัฒนาฟอร์มไปเรื่อยๆเฮ้ย <laughs> ไม่ได้เน้นฟอร์มเน้นท่า คือเกร็งนานมันไม่ได้ท่าเพิ่มอ่ะ สมมติผมขึ้นไปนะ คือถ้าเราขึ้นแบบปกติอย่างเงี้ยมันก็จะเบาใช่ไหม ถ้าเราขึ้นไล่ระดับนี้มันก็จะเบา เราก็จะขึ้น ผมที่ผมชอบขึ้นอย่างเงี้ยเพราะว่ามันเป็น weight ที่หนัก อันนี้คือมันไม่ใช่ weight ที่เบานะ สมมุติว่าผมขึ้น planche ไปแล้วอ่ะ
Yes!
เรายังไม่พอเราก็งัดขึ้นไปสักหน่อย แล้วก็เกร็งมาเหลี่ยม planche แบบ อาจจะลง dead ไปสักนิดนึง แล้วก็ขึ้น planche ก็พยายามอยู่ในฟอร์มแบบ
เรา
ให้มันนาน ให้มันนาน ให้มันนานที่สุดเท่าที่จะนานได้อ่ะเป็นไง รู้สึกเมื่อกี้ เห็นผมฝึกแล้วรู้สึกยังไงบ้าง
โคตรโหด
โคตรโหดอ่ะพี่โก้รู้สึกไงได้
ผมเห็นบ่อยผม
<laughs> โอเคเอามาเดี๋ยวต่อไปดู weight ของพี่มัดมั่งนะว่า พี่มัดแกจะ ฝึกโหดขนาดไหนพี่มัดจะขอเปลี่ยนบาร์ต่ำนะครับ พี่มัดต้องขยับมาถอยหลังมาหน่อย โอเคเดี๋ยวมาดู weight พี่มัดนะครับ ความแข็งแรงจะอยู่ระดับไหนนะครับ
Wow.
เคยเห็นแต่คลิปนะพี่โก้นะ
ใช่ใช่เคยเห็น
อันนี้ดูความโหดของพี่มัดละ โอ้ planche นะครับ อันนี้เป็น weight การฝึกของพี่มัดนะ อายุ 52 ปีนะครับผม
Yes!
โอ้ย โอ้ย หมดแรงจะจ้าเดี๋ยวผมนั่งหลังไว้ <laughs> ไงครับ รู้สึกล้าจากท่านั่งหลัง
อืม นิดหน่อยฮะแต่ว่ามันมีแรงบันดาลใจตรงว่ามินอยู่ข้างๆไงมันเลยทำให้รู้สึกมีความ ต้องการโชว์ให้อาจารย์ดูว่าเรามีพัฒนาไปมากแค่ไหนอยู่กับอยู่ที่บ้านกับอยู่ที่สถานที่ที่มินอยู่ตรงเนี้ย ประมาณนั้น
เป็นแรงผลักนี่พี่มัดถ้าผมบอกแกว่าฟอร์มไม่สวยนะ แกจะต้องแก้ตัวอีกรอบแน่ๆ เมื่อกี้ฟอร์มยังตรงไม่สุด
ขาลอย
ฮะ
ขาลอยไหม
มันปกติ แต่ว่าตัวมันเฉียงขึ้นไปอย่างนี้
ซ้อมมือ บาร้อน
เดี๋ยวต่อไปดูพี่โก้มั่งนะ นี่เป็น weight ที่เบาลงมาอีกนิดนึงครับ คือเราทั้ง3คนเนี่ยคือสามารถฝึกกับเพื่อนๆได้นะไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบล็อกแขนก่อน ไป
ได้
Wow.
ไป ไป นี่อะไรไปเน้นอะไรเน้นหนัก นี่แหละครับผมก็เป็นเวททั้ง3คนนะก็คือถ้าทุกคนฝึกอ่ะมันสามารถฝึกร่วมกันได้นะครับเพียงแต่ว่าแต่ละคนนี่จะมีเวทพื้นฐานความแข็งแรงที่แตกต่างกันแล้วก็แยกฝึกไป สมมุติว่าเนี่ยเราฝึกไป1เซตละคนละเซตผมก็ไปฝึกอีกเซตหนึ่งให้ครบ5เซต10เซตอะไรก็ว่าไปก็สนุกด้วยได้พูดคุยแลกเปลี่ยนความรู้กับเพื่อนยังไงก็ลองไปฝึกกันดูนะครับผม
เดี๋ยวไปแก้ตัว
อ๋อ ไม่ไหมผมบอกแล้วต้องมีคนขอแก้ตัว สรุปแก้ตัวนะ
แก้ตัว
เมื่อกี้ตัวไม่ตรงนะ มาเอาบาร์มาเปลี่ยน ถนัดบาร์เตี้ยพี่ยืดให้สุดเลยมองบนหน่อยเมื่อกี้ ถ้าเมื่อกี้นะเก่งเหลี่ยมเดิมเก่งแบบเมื่อกี้เลยแต่ขอมองบนหน่อย
อร่อยไหม
ปกติสวยหมดแต่ว่าตัวมันเฉียงขึ้นนิดนึง มันยังตรงไม่สุดพี่ต้องมองบนด้วยมองบนนิดนึงตรงแล้ว มาดูกันครับเซตแก้ตัวของพี่มัดนะ คือแก้ตัวจนหมดแรง โอ้ยเอ้ยตัวตกเอ้ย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  พอตัวตรงเมื่อกี้แขนงอหน่อย ผมบอกแล้วพี่หมดแรงจากการนั่งหลังผมเมื่อกี้ ไม่เมื่อกี้แกทำสวยอยู่ตอนที่ว่ายังไม่ได้ทำอะไร คุณสามารถดูคลิปรวมพื้นฐานลดไขมันสร้างกล้ามเนื้อฝึกท่าโหดตอบคำถามสปีดเมาส์เพียงแค่กด playlist ใต้คลิปนี้ถ้าคุณสนใจบาร์คู่แถมฟรีคู่มือการออกกำลังกายตั้งแต่พื้นฐานไปจนถึงเป้าหมายผู้ฝึกกดลิงก์ใต้โปรไฟล์พร้อมทัก inbox สั่งของได้ที่เพจบาร์คู่บาร์เดี่ยวพกพาขอบคุณครับ